ก็สวัสดีทุกท่านพี่น้องกันด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนไต่แรงค์ solo rank นะครับว่าการไต่แรงค์ solo rank เนี่ยให้มันได้ที่หนึ่งบ่อยที่สุดนะครับ แล้วก็การเดินเกมแล้วก็การเข้าวงหรือการอ่านเกมอะไรต่างๆ พี่ก็จะมาสอนในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ หลังจากเข้าเกมมาก็กดเข้าแผนที่นะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่าเครื่องบินของเราเนี่ยมันเริ่มตรงไหนแล้วไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะครับ ของผมก็อยู่หมู่บ้านริมน้ำไปจบที่อ่าโรงสีนะครับ เออ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาตัดเส้นตรงกลางนะครับ คือเส้นกลางแมปนะครับ ทุกคนนะ ก็คือตรงนี้
ต่อไปนะครับเมืองที่เราจะลงได้ก็คือสุสานกับเกาะแก้วนะครับคุณคือเมืองมันอยู่ไกลจากเส้นเครื่องบินนะทุกคนน้อยคนมากที่จะลงเมืองเดียวกันกับเรานะ แล้วก็อีกเมืองหนึ่งก็จะเป็นเคปทาวน์นะทุกคนนะเป็นคือมันเป็นเมืองที่อยู่ขอบ map นะทุกคนนะสามารถลงได้เหมือนกันนะทุกคนคือผมเลือกลงเคปทาวน์นะทุกคนนะแล้วก็การโดดเนี่ยคือเราจะไม่โดดแบบไปแบบตรงๆแบบนี้นะคือเราจะแบบโดดที่แบบมันมีของแล้วค่อยๆวิ่งฟาร์มไปเรื่อยๆจนถึงเคปทาวน์นะทุกคนนะคือจุดที่เราตั้งไว้ตั้งแต่อยู่บนเครื่องบินนะ
คือถ้าเราโดดไปตรงๆใช่ไหมคือมันจะไม่มีของฟาร์ม คือแบบเราอาจโดนลงสีลงก่อนแล้วเราสามารถยิงเราก่อนได้นะทุกคนนะคือเราต้องเลือกลงตรงที่มันมีของก่อนนะ สาเหตุที่ผมไม่ลงสุสานก็คืออู่เรือกับสนามยิงเป้านะทุกคนคือเมืองมันอยู่ติดกันแล้วของมันเกาะกลุ่มกันแล้วเยอะมากแล้วคนจะส่วนมากจะไปลงของเยอะๆนะทุกคนนะแล้วก็มีวงฟ้าด้วยคือผมเลือกลงฝั่งขวาดีกว่านะทุกคนนะ โอเค แล้วก็ลงไปตรงที่เรา mark นะครับ
ก็คือเมืองคาตาตัวนะ
เราจะลงไปเก็บของพอให้มันมีปืนนะทุกคนนะคือเผื่อวิ่งไปเจอศัตรูแล้วเรายังพอมีอาวุธในการต่อสู้ได้นะครับทุกคนนะ โอเคคือผมบอกเลยครับว่าคือการอ่านเกมเนี่ยคือคือต้องอ่านให้มันขาดนะทุกคนนะถ้าอ่านไม่ขาด เราอาจจะเจอศัตรูได้นะครับทุกคนนะเออผมมาศึกษามาแบบศึกษาด้วยตนเองครับ คือประสบการณ์ล้วนๆนะทุกคนนะเออแล้วก็ต้นเกมครับพยายามหลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงการปะทะให้มากที่สุดนะทุกคนคือจะเป็นการ save แต้มเรานะทุกคนนะ สมมุติถ้าเราตายต้นเกม คือแต้มเราจะลดเยอะมากนะทุกคนนะผมอ่ะพยายามแนะนำให้หลีกเลี่ยงการปะทะต้นเกมนะ ผมแนะนำให้เล่นวงท้ายๆนะ แต้มจะได้บวกเยอะนะทุกคน คือเราแบบสมมุติถ้าเราตายต้นเกม คือเราต้องมานั่งเก็บแต้มใหม่อ่ะเออโอเค หลังจากฟาร์มเสร็จก็มองหาดูรถนะทุกคนว่าเมืองที่เราอยู่อ่ะมันมีรถไหมนะ ถ้ามีแล้วก็ขับไปตรงที่เรา mark นะครับ ก็คือเคปทาวน์นะทุกคน คือเราอ่ะต้องรีบไปฟาร์มก่อน วงจะบีบนะ ถ้าวงบีบอ่ะก็ไม่เป็นไรเพราะเห็นทุกคนเห็นวงไหมคือวงมันอยู่ใกล้เคปทาวน์มากมากๆนะครับ ทุกคน โอเค ตอนนี้วงสองก็เริ่มเริ่มจะใกล้เริ่มจะใกล้เข้ามาแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็ฟาร์มหาไอ้บอไปก่อนนะ โอเค ตอนนี้วงสองแล้วนะครับ วงก็เริ่มแรงขึ้นนะครับ แต่ผมไม่กลัวนะครับ เพราะผมมี skill สกายเลื่อนนะคุณ เวลาตั้ง ice wall เลือดเราก็จะเด้งนะ ประมาณนี้ทุกคน พยายามฟาร์มของจากเมืองที่เราลงนะครับ ให้เยอะที่สุดนะ เห็นไหมคือการอ่านเครื่องบินเนี่ยลายลายเครื่องบินเนี่ย คือตรงที่เราลงอ่ะ มันไม่มีคนเลยเว้ย เราก็จะได้รับผลดีคือการฟาร์มแบบไม่ต้องกังวลนะทุกคน โอเค วงสองได้ปรากฏขึ้นแล้วนะทุกคนนะ เราก็จะไปเล่นอยู่ตรงเต็นท์นะ เพราะเต็นท์มันมันยังอยู่ในวงมันสามารถเล่นได้นะ ระหว่างทางเราก็กินเห็ดไปด้วยแล้วกัน <coughs> แล้วก็การ move เข้าวงเนี่ย พยายามอย่าอย่าเข้าไปลึกมากนะทุกคนนะ อยู่แบบ คือไม่ต้องคิดมากอะคือตรงไหนอยู่ในวงเราก็สามารถคิดว่ามันอยู่ได้อะก็เข้าไปเลยนะทุกคนนะ ไม่ต้องคิดมากนะ ไม่ต้องแบบบ้านสองชั้นแบบเนี้ย ไม่ต้องแบบวิ่งเข้าไปนะเผื่อโดนกับดักระเบิดหรืออะไรแบบดักคิวดักฆ่าเราได้นะทุกคนนะ คือบ้านตรงไหนพอพออยู่ในวงได้เราก็เข้าไปเลยนะทุกคนนะ คือไม่ต้องคิดอะไรมากนะทุกคน แล้วก็เวลาเราอยู่นอกหมอกเนี่ยเราอย่ายิงศัตรูนะ เพราะมันอาจเปิดจุดให้เขาแล้วเขาสามารถดักดักวงเราได้นะทุกคนนะ คือให้เราเข้าวงก่อนถึงจะยิงศัตรูนะ หรือเอาง่ายคือศัตรูอยู่ที่โล่งแล้วเราคิดว่าเราสามารถปิดศัตรูได้นะ สมมุติว่าศัตรูยิงเรามาใช่ไหมทุกคน คือพื้นที่หรือ position เราอ่ะมันเล่นไม่ได้ คือเราก็อย่ายิงสวนนะทุกคนนะ เพราะมันสามารถเปิดจุดให้ฝั่งซ้ายมือฝั่งหลังเราสามารถยิงเราได้นะ โอเค จุดที่เราจะเล่นก็คือตรงนี้นะครับ เต็นท์นะทุกคน โอเค มาถึงจุดหมายแล้วทุกคนนะ วงที่สามก็เริ่มเริ่มมาแล้วทุกคนอ๋อแล้วรถมา โอเค เราใจเย็นนะทุกคน คือเราจะเปิดนะ ตอนนี้คือเราอยู่นอกนอกวง คือเราจะไม่ยิงนะ สมมุติถ้าเรายิงเราอาจจะแบบเปิดจุดให้ศัตรูนะ โอเค วงอยู่บนเขานะทุกคน บนเขาลงสีนะ เดี๋ยวเราจะอ้อมออกขวาแล้วกันทุกคน คือการอ่านวงเนี่ย คือเราจะไม่วิ่งไปตรงๆนะทุกคนนะ สมมุติถ้าเราวิ่งไปตรงๆ คือเราอาจจะโดนบนเขายิงลงมาด้านล่างได้นะทุกคน คือเราจะวิ่งฉีกออกขวานะ เหมือนจะเจอตัวนะทุกคน บนสะพานแล้วก็ airdrop โอเค สะพานยิงด้านล่าง เราแจมได้นะทุกคนนะ โอเค เรียบร้อยได้หนึ่งได้หนึ่งคิวลาดได้ เรียบร้อยสองอืม นี่ หลังจากที่เผลอนะ เรายิงที่เผลอนะทุกคน ตอนนี้เราเก็บไปสองคิวแล้วนะทุกคนนะ โอเค เราจะไม่ประมาทนะ เดี๋ยวเราตั้ง ice wall ไว้ โอเค ตั้งไม่ติดไม่ต้องตั้งหรอก โอเคครับ โอเค เรามีโดรน มา ตอนนี้คือของเราเยอะมากนะทุกคนนะ แล้วก็วง ประมาณวงสามเนี่ยเราพยายามดูซ้ายดูขวาดูหลังบ่อยๆนะทุกคนนะ คือเป็นวงที่อันตรายแล้วโดนตุยหลังบ่อยมากนะ โอเคเราปล่อยโดรนไป บนเขานะเผื่อมีตัว ดูซ้ายดูขวาเยอะๆนะทุกคนนะ คือวงสามวงสี่มีโอกาสที่จะเข้าซ้ายเข้าขวาได้ตลอดเวลานะทุกคน เราต้องเช็คหลังให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะ คืออันนี้คือเราอยู่ขอบหมอกใช่ไหม คือเราต้องเช็คซ้ายเช็คขวาให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โอเค อุ๊ยนั่นไงเหมือนเหมือนเจอขวาใช่ปะนั่นไง มาดีมาดีน้องมาดีน้อง โอเค คือเราต้องมันยิงมาเราก็ยิงสวนทุกคนนะ เพื่อแบบ มันรู้ว่าเรายิงคมใช่ไหม คือมันจะไม่กล้ายิงสวนเว้ย นั่นแหละ โอเค วงต่อไปกำลังจะมานะทุกคนนะ เดี๋ยวเรา หา position ในการเล่นนะทุกคนนะ โอเค วงมาแล้วทุกคน เราจะขึ้นไปบนเขานะทุกคนนะ คือตอนเนี้ยคือเราต้องเช็คเช็คก่อนนะ ยังไงมันบวกกันทุกคน วงสี่ โอเค โอเค มันยิงกันตายแล้วทุกคน คือตอนเนี้ยมันซิกแซกซิกไปคือยิงไม่ได้ปะ โอเค เราน่าจะปล่อยมันไปเราไปไปไปแบบไปเก็บ position ดีกว่านะทุกคน คือบนเขานะ สมมุติถ้าเราแบบได้ position ที่ดีคือ เราจะสามารถยิงแบบศัตรูได้นะทุกคนนะ คือเราต้องไปยึดบนเขาไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราดู เราต้องเช็คให้ละเอียดนะครับว่าฝั่งซ้ายเรามือเอ้ย ฝั่งซ้ายเรามีมีตัวหรือเปล่านะ โอเค ตรงนี้ไม่มี โอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปเช็ค เช็คด้านล่างก่อนนะทุกคน เผื่อเผื่อมีตัววิ่ง โอเค โอเค ไม่มี โอเค ละเอียดละ ฝั่งนี้ไม่มี อู้อู้อู้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาได้ไง ฮัลโหล มาดี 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 เจ็บ เจ็บ เจ็บหนึ่ง ไอเดเอาเด เอาเด ถ้าเจ็บแบบนี้เราต้องดันนะทุกคน อย่า อย่า อย่าให้ อย่า อย่าปล่อยโอกาสให้มันเล่นนะ เอาดิ จะวิ่งไปไหนน้อง จะวิ่งไปไหน นี่ไง เจ็บ เจ็บ โอเค มันเจ็บขนาดนั้น ผม ผมไม่ดันนะครับผม ผมจะต้องใจเย็นๆมากๆนะครับ ผมอาจจะเสียหลักให้มันก็ได้นะทุกคนนะ คือเราต้องใจเย็นเว้ย คือตอนเนี้ยมันมีรถบวกกันเว้ย นี่ไง ชนไปเรียบร้อย มาดิ มาดิ ไม่ตาย มันน่าจะเจ็บแล้วทุกคนนะ เรามีสกายเลอร์นะทุกคน มาดิ จอดสกายเลอร์กระโดดยิงเรียบร้อยครับ มาดิ มาดิน้อง มาดิน้อง โอเค วงที่ห้ากำลังจะมาทุกคน มา วงที่ห้า โอเค มีรถ มีรถหนึ่งตัว เราต้องเคลียร์รถก่อนนะทุกคนตอนนี้ โอ้โหยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วรถติด เราต้องยิงรถ ต้องเอารถเนี่ยพังก่อนตอนนี้นะ คือมันปวดมากทุกคน โอเครถแตกมายังไงยังไงน้องยังไงยังไงยังไง โอเคโดนเคาะมานิดนึงนะครับไม่เป็นไรครับไม่เจ็บเราจะหา position ในการเล่นนะครับคือผมจะไม่ดันไปแบบนั้นนะผมอาจจะโดนยิงหัวแตกก็ได้ โอเคเราจะลงเนินมาทุกคนคือ เปลี่ยนที่เล่นเรื่อยๆทุกคนนะคือแบบเป้าหมายจะไม่เห็นเรานะทุกคนนะ โอเคศัตรูไม่เห็นเราโอเค โอเคปิดหลังได้โอเค มาตอนนี้คือเราได้เปรียบมากนะทุกคนเออนี่เจ็บเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเอาดิ คือฝั่งนั้นมันคือเราได้เปรียบไง โอเคระเบิดไป โอเค ลืมลืมไปว่าเอ้ยอะดิลืมไปว่าลืมเอาปาระเบิดไฟมานี่ไงเจ็บเจ็บนี่ไงเข้าหัวไปน้อง ยังไงยังไงยังไงเจาะเจาะเจาะ โอ้โหแล้วโดนลัดโอเคมา ได้เวลาเหลี่ยมซิกนี่ไงหัวแตกเป็นไงล่ะ เลือดเต็ม นี่ไง ชิวเกินบูย่า เป็นไงทุกคนนี่นะครับการไต่แรงแบบโซโล่นะครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับเทคนิคต่างๆที่ผมได้เอามาแนะนำมาให้ท่านผู้ชมนะครับเป็นไงบ้างคือ เทคนิคที่ผมบอกมีประโยชน์ทุกขั้นตอนนะครับที่ผมพูดที่อะไรต่างๆคือมันมี ที่ไปที่มาหมดนะทุกคนโอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่
ลองมาใช้กันนะทุกคนได้ผลอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ